ธรรมสภา ภูมิใจเสนอ เล่านิทานเซน สำหรับการดำเนินชีวิตใหม่ ในโลกใบเก่า เรื่องที่สิบสอง ลำบากเพราะชื่อ ได้ดีเพราะชื่อ กิระดังได้ยินมา เมื่อระยะต้นๆของสมัยเมจิ ราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด มีนักมวยปล้ำยิวยิตสูเก่งกาจคนหนึ่ง ชื่อว่าโอนามิ แปลเป็นไทยก็ว่านายคลื่นใหญ่ จะเป็นคลื่นทะเลลูกเท่าบ้านเท่าเรือน หรือเท่าภูเขาเหล่ากา ข้าพเจ้าก็ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่น แต่ระบุบอกชื่อนักยิวยิตสูคนนี้ไว้ด้วย เพราะปมเรื่องทั้งหมด มีอยู่ที่นายคนนี้ แกบังเอิญได้ชื่อชื่อนี้ซึ่งมีความหมายแก่ตัวแกเองเหลือเกิน มันมีอันให้แกรู้สึกเคืองภูมิฐานไม่น้อย ว่าอาตมะนี้มันช่างใหญ่ใหญ่จริงๆ เหมือนกับนักมวยบ้านเรารู้สึกขึงขังไปตามชื่อที่ทางค่ายมวยเขาตั้งชื่อให้ ฟังดูแล้วน่าครั่นคร้ามดีอยู่ ความจริงอิตาโอนามิคลื่นใหญ่นี้ แกก็แกร่ง และเก่งในเชิงศิลปะยิวยิตสูอยู่จริงๆถ้าฝึกกันในค่ายซ้อมแล้วก็ครูผู้ฝึกสอนเองก็สู้แกไม่ได้ แต่มันมาเสียท่าและหน้าเขกหัวตัวเองก็ตรงที่ถ้าไปออกแขกออกเรือ คือไปเข้าแข่งขันกันจริงๆบนเวที คนดูรอบสนามนับพันนับหมื่น แกกลับแพ้ ถูกเขาทุ่มอย่างไม่เป็นท่า ซึ่งคู่ต่อสู้นั้นๆใครๆก็ทราบว่ามีฝีมือชั้นศิษย์เด็กๆมวยปล้ำยิวยิตสู เราก็รู้อยู่แล้วว่า จะแกล้งล้มมวยนั้นยากมาก ไม่เหมือนการชกมวยอย่างของเรา เลยได้แต่ทำความฉงนสนเท่ให้แก่แฟนมวยในสมัยนั้นครั้งแล้วครั้งเล่า ต่อมามีภิกษุอาจารย์เซนองค์หนึ่ง จาริกเที่ยวสอนเที่ยวสอน มาหยุดยั้งอยู่ที่วัดเล็กๆใกล้ๆที่นั้น นายโอนามิรู้สึกจำเป็นเสียแล้วที่ต้องเข้าหาพระ แกได้เล่าเหตุขัดข้องลำบากลำบนทั้งมวลของตัวให้ท่านอาจารย์ ถึงความรู้สึกกระโดกกระดากเมื่อถูกคนนับร้อยนับพันพากันจ้องแกคนเดียว เมื่อท่านอาจารย์สอบถามก็ได้ความว่า เขานั่นชื่อนายคลื่นใหญ่ ทันทีที่รู้ชื่ออาจารย์ก็จับสมุฏฐานได้ ท่านไม่บอกอย่างไร เพียงแต่สั่งบังคับว่าคืนนี้ ให้ค้างที่วัด แล้วบอกให้นั่งกรรมฐาน ทำให้เกิดนิมิตทำจิตน้อมไปให้ออกมาเป็นว่า ตัวนายคลื่นใหญ่เองนั้นละลายกระจายตัวเป็นระลอกระลอกไปเรื่อย ในขณะเช่นนี้อย่าไปนึกไปคิดว่าตัวเองเป็นนักยิวยิตสูหรือเป็นอะไรทั้งนั้น และไม่ให้นึกว่ามีใครเป็นผู้กระดากอายนั้นด้วย ให้เห็นแต่มันเป็นคลื่นมหึมา เคลื่อนม้วนตัวมาท่วมมากวาดทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าเสียหมด นึกให้ลูกคลื่นในมโนภาพเข้าโอบกลืนเอาทุกสิ่ง เท่าที่คลื่นยักษ์จะบ่ายหน้าไปทางไหน ทำอย่างที่ฉันว่านี้ แล้วเธอจะเป็นนักยิวยิตสูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปัตภี อาจารย์ย้ำอย่างนี้ ว่าแล้วอาจารย์ก็ผละไป ทิ้งให้เขาคงนั่งอยู่แต่ผู้เดียว นายโอนามิ ได้นั่งขัดสมาธิ เฝ้าพยายามดำรงความรู้สึกในขณะนั่ง ให้เป็นเหมือนตัวเองนั้นเป็นลูกคลื่นอันเกิดจากทะเล พบว่าความรู้สึกนึกคิดไปต่างๆของคนเหล่านี้ ที่แท้มันก็เป็นคลื่นหนุนเนื่องมาหนุนเนื่องมา มันเกิดจากลมพัดให้เป็นระลอกลูกแล้วลูกเล่า ทีแรกก็ยังมีความคิดนั่นนี่สอดแทรกมากมาย และแล้วความรู้สึกภายในก็คืนมา ให้จดจ่ออยู่กับคลื่น คลื่น คลื่น ตกถึงเวลาดึกไปมากแล้ว ความรู้สึกในคลื่นนั้นก็ยิ่งนับแต่จะลำใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น คลื่นใหญ่คลื่นใหญ่นี้ กวาดพัดเอาดอกไม้ในแจกันบนหิ้งพระไปหมดไม่เหลือหลอ หนักขึ้นแม้องค์พระปฏิมาก็ถูกคลื่นท่วมกวาดพัดไปหมด เป็นอย่างนี้กระทั่งก่อนสว่าง ทั้งหมดวัด รู้สึกว่ามิได้มีอะไรเลย เห็นแต่น้ำพัดมาแล้วก็ลดระดับไหลสู่ห้วงทะเลอันกว้างสุดลูกหูลูกตาไปโน่น พอเช้ามืด ท่านอาจารย์ก็มา มาพบนายโอนามิ ยังคงอยู่ในท่านั่งตัวตรงดำรงมั่นอยู่ ท่านอาจารย์มีอาการยิ้มแย้มในใบหน้า ได้แตะเบาๆที่บ่าของนักยิวยิตสูผู้ล่ำสันคนนั้น พลางพูดค่อยๆให้เขาได้ยินว่า เอาละ ทีนี้จะไม่มีอะไรมาทำความกระดากรำคาญแก่เธออีก เธอเองเป็นคลื่นทั้งหลายเหล่านั้น คลื่นจะทำหน้าที่กวาดหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่มารอหน้าเธอ ในวันเดียวกันนั้น โอนามิเข้าสู่การแข่งขันยิวยิตสู ได้ชัยชนะ และก็ได้ชนะชนะเรื่อยมาในภายหลัง จนไม่มีใครในญี่ปุ่นสมัยนั้นต่อกรกับเขาได้ นิทานก็จบ จากเรื่องราวที่เล่ามานี้ เราท่านลองมาคิดให้เกินกว่าความเป็นไปในท้องเรื่องดูจะพบว่า อย่างน้อยในบรรยากาศญี่ปุ่นสมัยนั้น มีพุทธศาสนาแบบเซนนี้คลุกเคล้าไปกับชีวิตประจำวัน กินแถวไปแม้ในหมู่นักมวยที่สู้กันด้วยลำหักลำโค่น ด้วยร่างและเนื้อหนังก้อนนี้ตรงๆ แสดงว่าคำสอนสุญญตานี้ มิได้เหมาะแก่พระเณรหรืออุบาสกอุบาสิกาที่จะไปนิพพานพวกเดียว แต่สุญญตายังนำมาใช้ให้เหมาะแก่การงานทุกชนิด กระทั่งอาชีพที่ต้องคร่ำเคร่งเอาร่างกายตัวตนเข้าปลุกปล้ำถาโถม คำสอนชั้นให้สลายอัตตาตัวตน ก็ยังสอนพวกนี้ ให้มีตัวตนขนาดที่จำเป็น ไม่ให้ก่อทำความรู้สึกว่ามีตัวตนเข้มข้น กระทั่งนำร่างไปปรากฏต่อสายตาคนมาก ก็มีอันให้สั่นระรัว เดินชนนั่นชนนี่ด้วยความกระดากอายเป็นต้น ถ้าหากคนเราควบคุมความรู้สึกให้จิตใจทำอะไรไปตามความจัดเจน เต็มตามความสามารถของมันแล้ว มันจะได้ผลเต็มออกมา สำหรับนายคนนี้อันที่จริง ถ้าว่าทางกำลังกายแกก็ยอดเยี่ยม ทางศิลปะฝีมือมวยแกก็เจนจบ แม้ว่าจะมีถึงสองอย่างก็ยังจะสำฤทธิ์ผลสุดยอดไม่ได้ ถ้าหากว่าจิตใจยังไม่ได้ตั้งอยู่ในสภาพปกติขณะทำการนั้นๆดูเอาเถิดท่านทั้งหลาย พุทธศาสนาจะมีเป็นแบบไหนก็ตาม หากเป็นของพระพุทธเจ้าแล้วจะต้องบำบัดทุกข์ให้แก่คนทุกคนได้ ไม่มีขอบข่ายว่าต้องเป็นนักบวชหรือคฤหัสถ์ หรือคนอาชีพนั้นอาชีพนี้ ขออย่างเดียวว่า คนที่จะมาขอยาวิเศษของพระพุทธเจ้านั้นๆต้องรู้สึกเสียก่อนว่าตนเป็นโรคอะไร เท่าที่นั่งเฝ้าแต่นับถือแล้วไม่ได้ผลจากพุทธศาสนาเต็มตามขีดขั้น ที่พุทธศาสนาจะให้ได้นี้ ก็เพราะว่าพวกเรายังไม่มีปัญหา ชีวิตนี้ยังไม่เป็นปัญหา เมื่อไม่มีปัญหาก็เชื่อว่ายังไม่รู้เลยว่าตัวเป็นโรคอะไร เมื่อตนของตนยังไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร ต่อให้หมอหรือยาวิเศษเพียงใด ก็มิได้เป็นประโยชน์ในทางเยียวยาบำบัดรักษาเลย เคล็ดลับมันมีเท่านี้เอง อันหนึ่งพุทธศาสนาอย่างเซน ตามที่เรารู้กันนี้ อย่าเข้าใจว่าเขาสอนแต่จะให้ได้มรรคผลนิพพาน เป็นพระอริยบุคคลชั้นนั้นชั้นนี้ ความจริงมีอยู่ว่า คนเราลงได้เกิดมามีอัตภาพเป็นคนแล้ว ควรจะให้เซนนี้มีประจำตัวคลุกเคล้าไปกับชีวิตจริง ไปทำอะไรจะได้ไม่เกิดทุกข์ และยังบันดาลให้ทำอะไรได้ดีกว่าด้วย ส่วนจะขึ้นถึงระดับสูงสุดเมื่อไหร่ จะเป็นผู้คงที่ไม่ทุกข์อีกต่อไปเมื่อไหร่นั้น ไม่จำเป็นต้องคำนึงถึง เพราะเซนไม่มีขีดขั้นให้ได้ชั้นนั้นชั้นนี้ไปเสียแต่ต้น ฉะนั้น ในเรื่องเกี่ยวกับโพล่งได้ฉับพลันนั้น มิได้หมายความ ว่าเป็นพวกขีปาพิญญา อย่างในเถรวาทเรา แต่อย่างน้อยก็ต้องเป็นพวกที่ไม่ใช่ทุกขาปฏิปทา คือพวกเซนนี้ จะปฏิบัติโดยสะดวกอย่างธรรมดาเรื่อยๆไป สิ่งใดไม่ใช่วิสัยก็ไม่มาตั้งพิธีปล้ำปลุกฝืนเอาจนได้ เพราะเขาถือว่าเป็นการเสียกำลังงาน และเป็นทางมาแห่งความลำบากลำบนเปล่าๆเอาล่ะ ข้าพเจ้าจะเก็บเรื่องทำนองนี้ในแง่อื่นๆมาเล่าเล่าอีก